นี่เราก็เข้าสวนนะคะ วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะคะ ก็บรรยากาศยามค่ำอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาปลูกบวบค่ะ ให้ดู มะระที่เราปลูกเมื่อวาน นี่อย่างเชิงลองปลูกพริกสองต้นกับมะเขือ สองต้นก็งามอยู่เด้ อันนี้เป็นมะระจีน บรรยากาศดีมากพี่จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกบวบค่ะ อันนี้จะเป็นบวบเหลี่ยม ปีนี้ไม่มือบวบหอมนะ ปีวานอัน อะไรนะ กระถิน วานกระถินกับมะขามไว้นะคะ นี่เราจะให้บวบมันไต่ตรงนี้แหละเราก็เลยจะมาทำการปลูกตรงนี้นะคะ เห็นไหม มีแค่นี้แหละ <laughs> จงงอกงาม บรรยากาศฝนมันจะตกเลยพี่น้องมัน ที่เราถางหญ้าเราได้ผักขมมาพี่น้องปุยกันเลยลวกมาเด้อพาทำส้มกิน ตำบักฮุงค่ะ มาเด้อค่ะ หลังจากพาท่านผู้ชมนะคะ ไปปลูกผักนะคะ เพิ่ม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมากินตำบักหุ่งค่ะนี้ใส่ตีนไก่ เล็บมือนางค่ะ เผ็ดค่ะ เราตำพริกสดนะไม่มีพริกแห้ง สีจะไม่จัดจ้านนะ แต่ว่าพริกของสเปนคือเผ็ดมาก อืม อืม ปุ้ยมักกินกุ้งสดเด้ถ้าตำบักหุ่ง หวาน ตำกุ้งใส่เล็บมือนาง กินโดนพริกเผ็ดมาก ผมติดดอกหญ้า ผักชีลาวพี่น้อง มันจะออกดอกแล้วตอนแรกว่าจะไว้เฮ็ดพันธุ์หญ้ามันปงบ่ดี ก็เลยเก็บมากินดีกว่า เพราะว่าอยากกินด้วยนั่นแหละ ที่เราเพาะหว่านใหม่มันยังบ่ใหญ่ หอม อืม เฮ็ดงานมาใหม่ๆ กินตำบักหุ่งแซ่บคักขนาดพี่น้อง วันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อทั้งเผ็ดทั้งแซ่บบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ